และนี่คือ สกิน Cyclops นะคะ คู่หูคู่ใจของกรูนั่นเอง collab ของ Mobile Legends ค่ะ และนี่ก็จะเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะ ถึงเวลาที่ออมจะรับสกิน Cyclops นี่ ในที่สุดออมก็เก็บครบแล้วค่ะ กวนปั่นแล้วก็เกรียนมากๆ ถ้าเจอคู่หูสองฮีโร่นี้เข้าไปนะ บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน มีใครเล่น Cyclops หรือว่ากรูไหมคะ ถ้าเห็นออมเล่นก็สามารถหยิบคู่หูคู่ใจนี้มาเล่นด้วยกันได้เลยนะคะ มา ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ ป๊าบ อ่า เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะสุ่มสกิน epic หรือว่าจะเอา Cyclops แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าเราต้องเอา Cyclops ค่ะ ปึ้ง ยืนยันค่ะ ปิ้ว เจ้าฟองน้ำ จะไปหา ใคร นี่คู่หูของเขาก็นั่งท้ายเรือไปเลยนะคะ นี่กัปตันของเรา ในที่สุดออมก็ได้กัปตันมา กัปตันเรือนะคะ <chuckles> กรูแบบน่ากวนมาก อุ๊ ตาแบบกริ๊ง โอ้ นี่แน่ เป็นคู่หูสุดป่วน ก่อนที่เราจะไปใช้สกิน Cyclops นะคะ ออมจะพาทุกคนมาทำร้านอาหารใต้ทะเลกันค่ะ นี่ร้านอาหารของเราก็จะมีแบบหลากหลายมากเลยนะคะ มีทั้งแฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่า ไอติม มีทั้งของคาวของหวานค่ะ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำการอุ่นเครื่อง <chuckles> ทำอาหารให้ครบนะคะ ตามที่ลูกค้าสั่ง เราก็จะได้เงิน อะ ไม่ทัน ลูกค้าใจร้อนสุดๆนะคะ ออเดอร์ของเราเยอะมากๆเลยค่ะ แต่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าคนไหนไม่ทันก็ค่อยกลับมาทานใหม่นะคะ ร้านเรายินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ ขอแค่ทุกคนรอ เราก็จะทำให้อย่างสุดฝีมือ เออ เอาเครื่อง นี่ค่ะ enjoy นะคะ enjoy ขอให้สนุกกับการกินนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยค่ะร้านเรา นี่ค่ะ ขอให้อร่อยนะคะ แล้วกลับมาใหม่ค่ะ <chuckles> ถ้าทำให้ใครไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะ เราต้องทำให้ครบ ลูกค้าจะได้กลับมาใหม่นะคะ ไม่ขาดไม่เกิน ลูกค้าร้านเราน่ารักสุด <chuckles> เสียงนี้ โอ๊ยไม่ทันแล้วจ้า ขอบคุณค่ะทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนออมนะคะ skill แรกของ Cyclops นะคะ นี่พ่นฟองน้ำพ่นแฮมเบอร์เกอร์ด้วย ปังปังปังสวยมาก เอฟเฟกต์สวยนะคะ นี่เจอละอองสักหน่อย รอบๆมีแฮมเบอร์เกอร์แบบรอบๆเอ่อ Cyclops เลย สกินสุดท้ายนะคะจะเป็นการยึดกับขา นี่ออมก็จะมาลองทดสอบใช้สกิน Cyclops กันนะคะ ไม่ได้เล่น Cyclops นานมากๆ สกินน่ารักมาก ฟองน้ำ นี่แล้วก็ข้างหลัง อืมตอนเด็กๆชอบมากเลยอะ นี่เล่นอะไรน่ะ ตีเลย ชอบน้องมีฟัน มีฟันกระต่าย <chuckles> มีฟันอยู่สองซี่
Do you mean it?
<chuckles> ฟันกระต่ายของเขานั้น วิ่งเร็ว ว้าโอ้ โดนด้วย โอ้ <chuckles> โอ้ ไม่รอด นี่ สีเหลืองนะคะ อาโดนยึดตา <chuckles> วิ่งเร็วแล้วก็อะโอ้โอ้อย่าเข้ามา <chuckles> อย่าเข้ามาอาอย่าเข้ามา <chuckles> โอ้โอ้ว้าว้า <chuckles> ท่าตาย
Humiliating.
ปรึงนี่คือท่าตายของน้อง ไปแล้วเรือพ่นไปแล้ว ว้าอืม <chuckles> ช่วยด้วยช่วยด้วยว้ายโดนแล้ว <chuckles> หนีก่อนหนีก่อนว้า อา <chuckles> โดนชูเตะ ตัวมัน ตัวใครตัวมัน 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 อา ว้า โดนแล้ว โดนแล้ว ตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมัน <chuckles> ตัวใครตัวมัน ไปแล้ว <chuckles> เยอะเกิน วู้ว้า วู้ว้า วู้ว้า
This is humiliating.
สกินสุดป่วน ตายเป็นสิบนะคะ ว้าว <chuckles> มีใครอยู่ไหมเช็คเช็ค เยอะคือขาโอ้ ตัวอย่างหกนี่จะตายแล้วสู้เขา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 โดนโดนนี่ไปไหนดูเลือดเลือดจับก่อนจูมาเนี่ยเตะตาย แมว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 วิ่งเลยบอก หายไปไหนนะแน่ อยู่นี่หรอ มาจะร้อนว้าหนีไม่พ้นสู้เหรอสู้เหรอนี้จังหวะจังหวะอร่อยอร่อยเลยแน่แฮมเบอร์เกอร์อิ่มน้ำอิ่มแน่นอนเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปกินโอ้คือคือนี่นี่ว้าว้าว้าไปด้วยจะไปไหนไปด้วยจะโดนนี่ตายโดนไล่โดนไล่เกิดไม่ทัน
Permission to come aboard, Captain. Da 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 da.
ทุกคนรอบนี้ออมจะมาลองกดแรงนะคะห้าคนมาลองหยิบ Cyclops มาเล่นดูนะคะ เปิดมาเลยนะคะ สู้ได้แค่ไหนนะคะ แต่ว่าจะสู้ให้แบบเต็มที่เท่าที่จะสู้ได้ค่ะ ว้าแต่แต่แต่ <laughs> เฮ้ยแค่ท่าก็คือแบบ โอ้โหท่านอน
Ha! Not a scratch on me. Do you mean it?
<chuckles> มาอีกแล้วอาโอ้หลิงอาโดนแล้ว อื้อฮือเยอะมากฝั่งนั้นโอ๊ยเอาเรื่องเอาเรื่องอื้อฮือออมโดนแล้ว <chuckles>
This is
โดนอีกแล้วอื้อฮือ ตายหมดแล้ว อื้อฮือ ค่ะ <giggles> อา ตายคาป้อม อย่างคนเหงา ๆ อย่างคนเหงา ๆ อุ๊ย อย่างคนเหงา ๆ <chuckles> โอ้โฮ เพื่อนมาช่วยทัน มาแล้ว มาแล้ว มาช่วยแล้ว <giggles> ไม่ <chuckles> ไม่ ออกไป ไม่ <giggles> ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย โอ้โฮ โอ้โฮ ว้าว ไม่กล้าเข้าเลยออ เย้ ตีไข่แตกแล้ว โอ้ อะ <giggles> ตายแอ้งแม้ง Cyclops ดัน
I don't need it. I don't need it.
โอ้ ๆ ๆ ๆ โอ้ ๆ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  โอ้ อุ๊ย อีกแล้วเหรอ อา <chuckles> My God เออ
Do you mean it?
<giggles> เกือบตาย เกือบตาย ไม่มีหลอดเลือดแล้ว โอ๊ย ๆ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  <giggles> ตายเอง อื้อฮือ โอ้ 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 แข็งใส่หน้าด้วย โอ้ คลิ้น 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 โอ้ เกือบตาย <chuckles> จะโดนหลอดตีตาย โอ้ เกือบตาย อย่า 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 ไม่ ไม่ มา <chuckles> ไม่ ไม่ เอื้อ โอ้ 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 จริงเหรอ เยอะมากเลยนะ ว้าย
It's about fun.
อุ๊ย คนเดียว
Understood.
เดินช้ามาก เดินช้านิดนึง <chuckles>
Do you mean it?
<chuckles> อุ๊ย
That's scary. Do you mean it?
<chuckles> ไม่ <chuckles> <chuckles> เฮ้ย comeback นะคะ Cyclops comeback มาแล้วค่ะ มาเล่นครูกับออมหน่อยนะ
Permission to come up. Permission to come aboard, Captain. Da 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 da.